ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ กิจ ชายหนุ่มวัย 25 ปี เขาได้เดินทางมาถึงสถานีดับเพลิงแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับสวนสาธารณะของจังหวัดตั้งแต่เช้าตรู่ แต่ด้วยความที่วันนี้ เป็นวันเริ่มงานวันแรกทำให้กิจรู้สึกตื่นเต้น จนไม่กล้าที่จะเดินเข้าไป แม้อาชีพนักดับเพลิงจะเป็นความฝันของเขามาตั้งแต่เด็กก็ตาม ชายหนุ่มยืนรวบรวมความกล้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปด้านใน ซึ่งกิจ ก็ได้พบกับหัวหน้าศักดิ์ชัย ที่เป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิง และผู้ชายอีกสองคน ที่นั่งส่งยิ้มทักทายมาให้ หัวหน้าศักดิ์ชัย ได้พากิจเข้ามาในห้องทำงาน เพื่อบอกรายละเอียดต่างๆคร่าวๆ ซึ่งจังหวะนั้น เขาก็เหลือบไปเห็นรูปรูปหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่มุมห้อง นั่นพี่สิงห์รุ่นพี่ผมเอง แล้วตอนนี้แกอยู่ไหนครับ แกเสียแล้ว ขอโทษครับ กิจบอกเสียงเบาอย่างรู้สึกผิด แต่หัวหน้าศักดิ์ชัยก็ทำเพียงยิ้มบางๆส่งกลับมาให้ หลังจากคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง กิจก็ได้มานั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง โดยมีตีและต้น สองคนที่ได้เจอกันเมื่อเช้า คอยแวะเวียนมาชวนคุยอยู่ตลอดทั้งวัน ซึ่งกิจก็เพิ่งได้รู้ ว่าทั้งคู่มาทำงานได้เพียง3 เดือนเท่านั้น จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงค่ำ ตีต้นและกิจ ได้พากันออกมานั่งรับลมอยู่ด้านนอกสถานี ด้วยความที่คุยกันถูกคอ เลยทำให้พวกเขาสนิทกันอย่างรวดเร็ว ไอ้กิจมึงเห็นรูปในห้องหัวหน้าแล้วใช่ไหม รูปพี่สิงห์น่ะเหรอ เออ มึงรู้ไหมว่าที่นี่มีตำนานด้วยนะเว้ย ตำนานอะไรของมึงวะ โธ่หัวหน้าพวกผมตกใจหมด ก็ตำนานพี่สิงห์ไง ผมได้ยินมาว่าวิญญาณของแกยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ไม่รู้กูไม่เคยเห็น มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ กิจตัดสินใจถามออกไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น หัวหน้าศักดิ์ชัยมองลูกน้องทั้งสามที่ทำท่ารอฟังอย่างใจจดใจจ่อ โดยเฉพาะตีกับต้น แกจึงตัดสินใจยอมเล่าให้ฟังจะได้ไม่มีอะไรค้างคากันอีก เมื่อ10 ปีก่อนพี่สิงห์แกเคยเป็นหัวหน้าหน่วยที่นี่ คืนนั้น พวกเราได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านพักตำรวจเลยรีบไปทันที พอไปถึงเปลวไฟก็ลุกลามไปหลายหลังแล้ว พวกเราช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่จะได้รับแจ้งว่ามีเด็กคนหนึ่งยังติดอยู่ข้างใน ด้วยความกล้าบ้าบิ่น ทำให้พี่สิงห์วิ่งกลับเข้าไปเพื่อช่วยเด็กคนนั้น ท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโหม ซึ่งพวกเรามาเห็นทีหลัง ว่าเด็กคนนั้นถูกช่วยออกมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนั้นกูอยากจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยพี่สิงห์ออกมา แต่ก็ฝ่าเข้าไปไม่ได้ ภาพสุดท้ายที่กูเห็น คือแผ่นหลังของพี่สิงห์ที่วิ่งเข้าไปในกองเพลิงแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แล้วที่เขาว่าวิญญาณของพี่สิงห์ยังวนเวียนอยู่เพราะไม่มีใครไปช่วยแกในคืนนั้นจริงไหมครับ มึงถามอะไรของมึงเนี่ยไอ้ตี ตีลูบหัวตัวเองก่อนจะถูกต้นลากคอเดินหลบมาอีกทาง ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขา มักมายืนหลบมุมสูบบุหรี่กันอยู่บ่อยๆก่อนที่พวกเขาจะเริ่มคุยกันเรื่องพี่สิงห์ ที่ต้องมาตายจากไปในเหตุการณ์ครั้งนั้น ขอมวนหนึ่ง เสียงขอบุหรี่ดังขึ้น ทำให้ตีที่กำลังคุยอยู่กับตนคิดว่าเป็นกีด จึงยื่นบุหรี่ให้โดยที่ไม่ได้หันหน้าไปมอง ขออีกหน่อย นี่มึงสูบหรือมึงกินวะ ตีถึงกับช็อกยืนขาแข็งอ้าปากค้างไม่ต่างไปจากต้น เมื่อเห็นคนตัวดำเมี่ยมมายืนอยู่ข้างๆผิวหนังไม่เกรียมลอกหลุดเป็นแผ่น กำลังยกมือหยิบบุหรี่ขึ้น สูบทีเดียวจนหมดมวนโดยที่ไม่ต้องจุดไฟ พวกมึงอยากรู้เรื่องอะไร สิ้นคำสองเพื่อนรักก็แหกปากเสียงดังลั่นวิ่งหนีกลับมา ก่อนจะเจอกับหัวหน้าศักดิ์ชัยที่ทำหน้าเครียดบอกว่ามีคนแจ้งเหตุไฟไหม้ที่บ้านพักตำรวจ แม้จะยังตกใจกลัว แต่เมื่อได้ยินดังนั้น ตีกับตนก็รีบเตรียมตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่ทันที เช่นเดียวกับกีด ที่จะได้ลงสนามจริงเป็นครั้งแรก ก่อนที่รถดับเพลิงจะแล่นออกไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ ที่ทุกอย่างตกอยู่ในความโกลาหล วินาทีนั้น ภาพเพลิงไหม้ในอดีตก็ได้ฉายซ้ำขึ้นมาในหัวของหัวหน้าศักดิ์ชัย ก่อนที่จะได้สติจากเสียงเรียกของกีด หัวหน้า หัวหน้า ไฟลามเร็วมากเลยครับ ควบคุมไว้ให้ได้อย่าให้มันลามไปหลังอื่น แม้จะพูดอย่างนั้น แต่ด้วยแรงลมก็ยิ่งทำให้เปลวเพลิงตีประทุ โหมกระหน่ำอย่างไม่มีทีท่าว่าจะสงบลง ท่ามกลางเสียงร้องดังระงมของผู้คนที่พากันวิ่งหนีตาย กิจได้เข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งสำลักควันออกมา เธอร้องห่มร้องไห้และบอกว่าลูกสาวติดอยู่บนชั้นสอง ทำให้กิจตัดสินใจวิ่งฝ่าเข้าไปช่วยอย่างไม่รอช้า ท่ามกลางเปลวเพลิงอันร้อนระอุ กิจวิ่งจนมาถึงห้องบนชั้นสองของบ้าน เขาเห็นเด็กหญิงอายุราว5 ขวบนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง จึงรีบวิ่งเข้าไปอุ้มขึ้นมา แล้วพาวิ่งลงบันไดมาที่ชั้นล่าง ในขณะที่จะวิ่งฝ่าออกไป คานไม้จากด้านบน ก็หล่นลงมาขวางทางเอาไว้ ชายหนุ่มรีบกวาดสายตามองหาทางรอดก่อนจะถูกไฟครอกอยู่ในนี้ ซึ่งกิจก็มองเห็นช่องหน้าต่างที่พอให้มุดออกไปได้ เขาจึงรีบวิ่งไปทันที แต่ชั่ววินาทีนั้น คานไม้อันใหญ่อีกอัน ก็ได้หล่นลงมาทับพวกเขาทั้งคู่ กิจที่เริ่มได้สติค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น หนทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ ได้ถูกไม้ถล่มลงมาปิดทางเอาไว้แล้ว เสียงร้องไห้กระจองงอแงของเด็กหญิงที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้กิจมีแรงฮึดขึ้นมา ก่อนจะพบว่า ขาของตนได้ถูกท่อนไม้ใหญ่ทับเอาไว้ จนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ชายหนุ่มกวาดสายตามองรอบตัว ที่มีแต่เปลวไฟกำลังลุกไหม้ เขาสิ้นหวังและกำลังจะถอดใจ หากเขาต้องตาย ก็อยากให้ใครสักคนมาช่วยเด็กคนนี้ออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้น กิจก็เห็นชายร่างสูงเดินฝ่าเปลวเพลิงตรงเข้ามา ก่อนจะยกท่อนไม้ใหญ่ที่ทับขาเขาเอาไว้ขึ้นอย่างง่ายดาย รีบไปเร็ว แม้จะตกใจกับสิ่งที่เห็น แต่กิจก็รีบรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดลุกขึ้น แล้วอุ้มเด็กหญิงวิ่งฝ่าออกไปในที่สุด จะไปไหน พี่สิงห์ติดอยู่ข้างในครับหัวหน้า เขามาช่วยผมไว้ ทางน้ำเสียงและแววตาที่จริงจังของกิจทำให้หัวหน้าศักดิ์ชัยตกใจและนิ่งค้างไป เขานึกถึงคำล่ำลือ ว่าที่วิญญาณของพี่สิงห์ยังอยู่เป็นเพราะยังรอให้คนมาช่วย เมื่อคิดได้ดังนั้น หัวหน้าศักดิ์ชัยจึงได้วิ่งกลับเข้าไปในบ้านทันที ผมมาช่วยแล้วครับพี่ พูดจบ หัวหน้าศักดิ์ชัยก็พาร่างของพี่สิงห์เดินฝ่าเปลวไฟออกไป ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดวงวิญญาณของพี่สิงห์รอคอยมาตลอด10 ปี ด้านของกิจตีและต้น ที่รอหัวหน้าของตนอยู่ด้านนอกด้วยความเป็นห่วง ทันใดนั้น ทั้งสามก็เห็นหัวหน้าศักดิ์ชัย เดินฝ่าเปลวไฟออกมาพร้อมกับร่างร่างหนึ่ง ทำเอาทุกคนยืนอ้าปากคา เพราะคนที่หัวหน้าศักดิ์ชัยช่วยออกมานั้น คือพี่สิงห์ ขอบใจนะไอ้ศักดิ์ที่ช่วยกู ถึงเวลาที่กูต้องไปแล้ว พูดจบ ร่างของพี่สิงห์ ก็ค่อยๆมาลายหายไป ราวกับได้ถูกปลดปล่อยในที่สุด ซึ่งคืนนั้น เหล่านักดับเพลิงผู้เสียสละ ก็สามารถควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ แม้บ้านหลายหลังจะมอดไหม้เหลือแต่ซาก แต่ก็ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่คนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง สิงห์นักดับเพลิง สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ